กุชชี่โอ้ยังมึนๆยาสลบอยู่ครับ คอฟฟี่ อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนเมื่อวานนี้ครับผมเอาแมวไปทำหมันมานะฮะทำไมถึงต้องทำหมันนะครับผมบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเราเลี้ยงเขาแล้วนะฮะถ้าเราเลี้ยงไม่ไหวก็ควรจะทำหมันนะครับเพื่อจะได้เลี้ยงเขาได้ดีที่สุดนะครับคุณหมอให้ยานี่มาด้วยฆ่าเชื้อกับสลิงนะครับวันละ2 ครั้งเช้าเย็นนะครับแล้วก็แก้ปวดของเขาวันละ1 ครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะให้ยาฆ่าเชื้อก่อนนะฮะเริ่มต้นเราด้วยการเขย่าขวดนะครับเปิดฝา แล้วก็ใช้ไซลิงอุดขึ้นมาเลยครับ1ไซลิงมันมีอากาศอยู่ข้างในเราก็ไล่ออกนะครับแต่ทีนี้เราก็ป้อนแมวน้องกุชชี่นี้2 ขวบแล้วมากินยาลูกเราก็จะใส่ด้านข้างนะครับของปากเขา เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายนี่นะครับแผลเขาเดี๋ยวก็หายนะส่วนเจ้าตัวนี้ครับชื่อว่าน้องคอฟฟี่ไม่ถึงปีนะครับ 8-9 เดือนนะครับนี่ก็ทำหมันให้เขาละเพื่อเราจะได้ดูแลเขาให้ได้เต็มที่นะฮะฟี่กินยา สวัสดีค่ะไซลิงเปล่าที่เราใช้แล้วนะครับเราก็จะไป ล้างน้ำทำความสะอาดนะไว้ใช้ป้อนยารอบต่อไปได้เป็นไงบ้างตัวเธอสบายดีไหมเดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายคาฟี่คาฟี่น้องกุชชี่นะดูท่าจะ สบายกว่านี่นอนเอกเขนงนอน แบบเปเปเล็ดเป็ดเลยกุชชี่เขากินยาเป็นนะครับเพราะเขาอายุเยอะกว่า